กษัตริย์นักเกษตร
จากความด้อยโอกาสทั้งทางเศรษฐกิจและสังคมของเกษตรกรในถิ่นทุรกันดาร ณ อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโครงการศูนย์ภูฟ้าพัฒนาตามพระราชดำริขึ้น เพื่อเป็นต้นแบบในการพัฒนาและถ่ายทอดความรู้ไปสู่พื้นที่ และเกษตรกรเป้าหมาย ในพื้นที่อำเภอบ่อเกลือ และอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ตามพระราชปณิธานของพระองค์สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.ได้น้อมนำแนวพระราชดำริโดยการเริ่มดำเนินงานโครงการภายใต้สามกิจกรรมหลักคือดำเนินการสำรวจขอบเขตพื้นที่โครงการสำรวจรังวัดที่ดินรายแปลงและสำรวจข้อมูลรายบุคคลเพื่อรับรองสิทธิการประกอบอาชีพในเขตปฏิรูปที่ดินโครงการศูนย์ภูฟ้าพัฒนาตามพระราชดำริและเพื่อสนองพระราชปณิธานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสปก.ได้ขยายผลไปสู่การจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบจากพื้นที่เกษตรกรรมของเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินในการพัฒนาองค์ความรู้ด้านการปรับปรุงดินการใช้ประโยชน์จากที่ดินในการปลูกพืชเศรษฐกิจอาทิไผ่ ชา หม่อน การทำเกษตรบนพื้นที่ลาดชัน การบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการสนับสนุนปัจจัยการผลิตเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรสปก.ได้ดำเนินงานโดยมุ่งเน้นการขยายผลไปสู่เกษตรกรในพื้นที่ โดยใช้ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบในการพัฒนาและขยายผลไปสู่เครือข่ายเกษตรกรในโครงการต่อไป
เริ่มแรกที่สปก.เข้าไปนะครับทางสปก.ก็ได้ให้การสนับสนุน ในการ พัฒนาพื้นที่นะครับโดยให้เกษตรกร ได้รับ กล้าพันไม้ผลกล้าไม้เศรษฐกิจนะครับเข้าไปปลูกในพื้นที่เพื่อทั้งนี้ก็เพื่อที่จะพัฒนาพื้นที่ให้มีสภาพป่าฟื้นคืนมานะครับก็คือการส่งเสริมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินั่นเองนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการส่งเสริมให้เกษตรกรได้ ปลูก พืชผักเศรษฐกิจนะครับแล้วก็มีการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้นะครับเพื่อที่จะขยายองค์ความรู้ต่างๆที่มีอยู่ในศูนย์นะครับไปสู่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการหรือว่าเกษตรกรที่อยู่โดยรอบนะครับ
หน่วยงานของสปก.เข้ามาส่งเสริมให้ปลูกไผ่ไผ่เลี้ยง นะคะ ก็ มีรายได้เพิ่มขึ้นหลังจากปลูกไผ่เลี้ยงแล้วก็เดินระบบน้ำให้แล้วก็ส่งเสริมให้เลี้ยงปลาจะเป็นส่วนหนึ่งของเกษตรกรที่ได้รับรู้ความรู้จากสปก.จะไปเผยแพร่ให้แก่เกษตรกรคนอื่นๆรายต่อไปค่ะ
จัดที่ดินสร้างมูลค่าที่ทำกิน พัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกร คุ้มครองที่ดินเพื่อเกษตรกรรม